ร้านศิริเจริญออโต้แอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ความเย็นภายในรถ ของ Chevy Cruze กันหลังจากที่ทำการเปลี่ยนแผงหน้าไปนะ เดี๋ยวไปเช็คความเย็นกัน ก็มีวีโก้มาอีกหนึ่งคันนะครับ ไปดูความเย็นภายในรถกัน
chevrolet cruze นะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนอะไหล่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเย็นภายในรถกัน มาดูที่ด้านเบาะคนนั่งข้างก่อนเนาะ ด้านเบาะคนนั่งข้างอยู่ที่ประมาณ 18 องศานะครับนะฮะ 18 องศาตัวเลขเดียวกับหน้าจอเลยเนาะครับ ด้านเบาะคนนั่งข้างนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังอีกอันหนึ่ง ได้ความเย็นอยู่ที่ 18 องศาเช่นเดียวกันนะฮะ 18 ถึง 19 องศานะครับ ก็ตัวเลข ใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจที่จะนำรถ มาตรวจเช็คและซ่อมแอร์กับเรานะฮะ ร้านเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านลานาวิเลจมาบยางพร ละแวกบ่อวินปลวกแดง นำเข้ามาตรวจเช็คได้ครับ ตรวจเช็คให้ฟรี ประเมินราคาให้กับลูกค้าก่อน ลูกค้าพึงพอใจที่จะทำเราก็จะทำการซ่อมให้ ทางเรามีอะไหล่พร้อมครบ จบให้กับทุกคันทุกรุ่นนะครับสำหรับแอร์รถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นเชฟฟอร์ด โตโยต้านะครับ วันนี้ก็มีวีโก้อยู่คันหนึ่งนะครับมาเปลี่ยนตู้อยู่ นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับรถ ที่แอร์ไม่เย็นมาซ่อมกับเรา เรามีรับประกันหลังการซ่อมให้กับลูกค้าทุกคันนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ